สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องอุ้มบุญแฟมิลี่ กับช่องพังอุ้มบุญกับซอยกดแชร์กดไลค์กดติดตามให้ในด้วยค่ะ เอาไปแล้วพี่กระนอง เช้าให้สู้ ให้สู้มีหอดบูทั้งพี่ทั้งน้อง ให้สู้หาตรวจงานอ้อมบ้าน ถามข่าว ประชา ก่อนน้ำบ้าน ว่าบ่ได้ไปงานสร้างเป็นจังใดสำบายดีบ่ ไปมีตังก็สิไปคือกัน ย่างในกุ่นพออูดไปเลย ออกหาถามข่าวพี่น้องค่ะ <laughs> โบเพิ่น <laughs> หนักโบแล้วว่ามีตังข้อแข็ง <laughs> เอ้ยเอ้ย <laughs> เครื่องโบ
ขั้นเดี๋ยว
สิพาพี่ไปเขาป่าแล้วนั่นสิไปหาหมูเขาได้นั่น
ไปจับน้องเลย
มามามา เออ เออเจ้าแจ้ตีเขาตีเอาได้นั่น นั่น
ยัน
<laughs> ย่านแล้ว ไปพี่อุ้มก็หากินหญ้าอย่างเดียว
ครับผมครับ
ไม่ได้สนใจแล้วพี่อุ้ม
ไปจ้า
นั่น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 
ไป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 
ไปอย่าไปแนมหนาเขา เขาตีตี <laughs> แม่นบ่ล่ะเอาไปพุ่นก็ถือว่าแม่นที ไปไป สาวหล่าหากินหญ้าข้างทางแล้วค่ะพี่น้อง ไปบ่ฮอดดอกหม่องจุดหมาย
กัดคู่ขาดใช่ไหม
โอ้ยแสบแห้ง เดี๋ยวให้พ่ออูดผ้ายางหากินมือหลัง ออกกำลังกายไปเรื่อยๆกินเบิ้งเอา
ลุมไม่พูดไม่ลุมไม่
โอ้ยทั้งลูกสาวหน่อยลูกสาวใหญ่พี่น้องเอ้ยบู อลังการแห้ง ยังไงล่ะอุ้มตะกันเถอะให้ย่างเป็นหยัง ให้ย่างบ่ถึกทาง
ช่าง ส้น
ลูกเขาสิชนดึงไว้จับน้องไว้ ไปเลย
สวัสดีครับสาวน้อย เอ้ยวันนี้เอาหมาด้วยบ่
<laughs> พอแก้วตาค่ะผ่านเมื่อกี้ก็เซล ไป ไปไปไป
ที่ปวดเหรอ
สำรวจแนวกินเดี๋ยว พูน โอ้ย หญ้าบ้านเขาคือเสียบเถอะ สิไปหาชายเลิบค่ะ ไปถามข่าวชายเลิบอยู่ดีสำบายบ่ บ่ได้ไปงานสั่ง ไปถามข่าวเบิง กินสุดทางเลยค่ะลูกสาว สาวขากิน โอ้ยหญ้างามเนาะ อู้อันเจ้าของเพิ่นบ่เกี่ยวเอาเนาะหญ้าตัวนี้เกี่ยวคือสิกินพอดีๆแหม นี่แหละ ใบกำลังน้อยๆบ่แม่นบ่แล้วก็บ่ทันแก่ห่านั่นหญ้า เอา มีคนอยู่บ้านบ่ล่ะ ไปแล้ว ดึงไว้ดึงไว้เขาสิเตะเอา โอ้ยเนาะดื้อกะดื้อโพด
โจโจของขา
<laughs> สู้ของขาแล้ว เฮ้ยโบกะงาม ทั้งพี่ทั้งน้อง ยุ่งก็มาไว้ไว้ครบล่ะ ไป
อ้าโ
นั่นค่ะน้องเลิบอยู่ทางพุ่น หมากะหลายพี่น้องเอ้ย เอากินหญ้าอยู่กอไผ่นี่ล่ะกินกอไผ่เพิ่นก่อน
ไปเอ้ยอุ้มไป
<laughs> อันสิคบกันได้นี่ เสเสอุ้ย
ตัวหน่อยตัวหน่อย
<laughs> พุ่นทางหน้าก็มีพุ่น
อ้ามาข้างหลังเร็ว
เทเทบ่เป็นหยังดอกตัวหน่อย โอ้ยย่านก็ย่านแห้งเบิ่งพี่เพิ่น <laughs> <laughs> ปลายบอกให้พามานำ องคลักษ์ มุนอุยปุยเลยพุ่นค่ะใช่เริ่มหูว่าอุ้มบุญมา ย่างจนมาเลยเท่านี้ย่าง คิดหอนแห้งบ่ เออบ่เห็นหน้าสาวโดนแล้ว เป็นจังไดน้อสำบายดีบ่เอามันหรือมันอีหยังนี่หมานี่ มันติ
ว้าพ่อปู่สิมาแม่จะไหน
ติ โอ้ย เอาไว้ดีๆเด้อนั่นน้องไป <laughs> โอ้ยปันหมูเบิ่งมาทางพี่ล่ะมาทางพี่อย่าเข้าไปหาสั่ง
อุ้ยบ่เบิ่งยุ่งแหม่จะบ่เบิ่งยุ่งแหม่
ยุ่งหลายอีหลียังว่าข่อยย่างมากก็ยังครบแล้ว
มาจังไหนคำแท้
มาคำอยู่ หาย่างเลาะอ้อมบ้านบ้านนั่นบ้านนี่
ผู้สาวมาหาปองเอ้ยอย่าวนหัวเถอะ
เอาหญ้าให้กินเพียง
เอาให้กินรอด
เจ้ากับเออเอาออกให้กินเอากินบ่น่ะ
พี่เอ้ยเอากล้วยมาให้น้องแน่
เมื่อยแล้ว
เอากล้วยมาให้น้องแน่
เมื่อยแล้ว เอา
ถ้าเรือคือว่าไปบ้านทาง
พอบ่วาง
พอบ่ว่างใช้เลยพอบ่ว่างเอาวางลงวางลงละวางลงวางลงเออเอาพี่มาจับไปทั้งพี่
โอ้ ยมักกระดอกไม้อะนะ
อย่า
ไปอยู่ใกล้ๆบ่เป็นหยังดอก
เอามาเอากล้วยมา
พุ่นเห็นแนวกินย่างใส่ไปแล้ว
ถอยก่อนลูกหลานถอยก่อนลูกถอยก่อนถอยก่อน
ไม่ใคร โดนตีมากูตายเลย
ฮะ
ถอยก่อนลูก
บ่เป็นหยังดอก
ถอย
แข่งเจียวหัว
โอ้ยโอ้ยอยากแห้ง
โอ้ยผู้สาวจังไหนสัน
<laughs> โอ้ยคือจังอยากแท้น้อ
ไม่ใช่
จังที่ละกินของมือแซ่บ
ตัวสั่นเหมือนเลย
ฮะ กินน้ำหมูเด้แซ่บ
แซ่บบ่เอามือ พญายอุดโยนใหญ่แม่มัน
เบิ่ง เบิ่งเบิ่งปกติ ก็กินอยู่บ้านก็สิบ่เร็วปานนี้ค่ะมีหมูดึงเอาดึงเอาเลย
ญาติกันทีละเนาะ
<laughs>
โอ้ยสาวผู้ดีที
ยุ่งจะได้หลายแท้
ยุ่งไหลหลี
ข่อยมายืนข้าวเดียวยุ่งครบข่อยตั้งหลายตัวละ มึงเอาญาติกัน
แม่นบอกอยู่เงินมาหลายปานนี้บอกอันนี้มันมาแต่ใส่หลายแท้
บ่ แถวพุ่นคือบ่หลายปานนี้ทางนี้คือจังหลายแห้งแท้ยืนข้าวเดียวมาแล้ว
ก็ยังว่า
ยุ่งหลายพี่น้อง
ยังว่าอยู่นี่ล่ะ มันยังไงหลายแท้ คุณเบิ่งเบิ่งนั่งบ่ได้เลยนี่
อยู่บ้านบ่หลายมื้อเนาะ
เนาะอยู่นี่คือหลายมันมาแต่ใส่
มาตะปองใดบุ
น้ำกี่กอกกี่ปีก็บ่มีนะ
เอา
โอ้ลองบามาลองบา
เอ้ยมวน แล้วเท่นี่ แซ่บแห้งเบิ่งมือหน่อยเพิ่นฟ้าวแห้งอุ้มบุญ
เอา
คือจังบ่เคยได้กินแท้ละกินของเพิ่นก็ได้ โอ้ย
แซ่บเนาะของพี่เลิฟแซ่บก็กล้วยหวานหวาน
กล้วยหวานแห้ง
ผู้บ่าวยังมีแต่อันแอวเงาค่ะ
<laughs>
ยกผู้สาวไปที่กันลูกลูกลูก
โอ้ยอย่าเฮากันเถอะ
เข้าเฮาเลยล่ะวะปองเอ้ย
<laughs>
เอาพอเก๊กที่ไหนกัน
เอาไปขนเข่าเห็นเข่า
ช่วงนี้เพิ่นกำลังเกี่ยวข้าวเด้บ่มีเวลา
ตรงนี้เกี่ยวเข่า
เอาวนกันละเด้อวน เบิ่งเกี่ยวผู้สาวล่ะ เดินเดินเทียสาวมา
มาเลย
เดินเดินเทียผู้สาวสิหลงมา
แต่บ่มีหมู่แต่หมู่เว้นเอามาถิ่มไปพี่
<laughs> เออฝากเลี้ยงเต้
ฝากเลี้ยง
เอ้ยเอ้ย สาวอุ้มบุญ
อ้วนสองแม่ลูกนี่บ่มีหมู่เงียบๆแล้วก็นอนเว้นอย่างเดียว
นอนคือกันอุ้มบุญมื้อนี้นอนคากิหลีตื่นขึ้นมาแล้วก็นอนต่ออีก บ่ได้นอนยามมื้อคืนยุงหลายเบิ่งปาดยุงบ้านเจ้าแม่เนาะหายแห้ง
ให้แห้งให้จังว่าอัน
ไปยืนข้าวเดียวยุงก้อย
ถอยไปถอย
ปองเอ้ยปองจะแม่นซ่องหนาคนคักเนาะ
<laughs> เบิ่งพี่กับน้องหนีกันบ่ได้
เอาอันใส่ก่อน
หมาเพิ่นหลาย
อุ้มบุญเบิ่งจักเต็ม
ใครลงต้องมันห้าม
อันต่อเองเด้อ
ที่เดี๋ยวไม่ห้าม
กดเอาเต็มนึง
นั่นใช่ของอยู่ที่นี่ เจ้าเขาเห็น
หอยเลยขึ้นแม่
หอยไปขึ้น
เขาเห็นนั่นนะว่าเขา
เน่อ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 อย่าถิ่มมาเด้อหน่อย เห็นหมา
ใส่เสื้อหลายเลยเนาะ
โอ้หลายเปลืองเสื้อ
ไอ้บุญจริง
ไปอุ้มบุญเอา
เออ
แต่ว่าตอนไปต่อนี่ต่อเองเด้อ
ต้อง
แต่ว่าอะไรก็เจ้าเสียโอ้ยน้องไอ้หมา
<laughs>
โอ้ย พอดี
ไอ้ของใช่เนี่ยเรื่องแบบนี้
เอ้ยได้ของฝาก
พอดีเก่งว่าต่อเป็นไหน
เรื่องนี้เนี่ย
เออ
ไม่เป็น
แล้วก็เฮ็ดเยี่ยมคือทักกันนั่น
เขาทาเขาทางามแล้วก่อนเด้อ
อยู่กันสองคน
หยังยุ่งหลาย <laughs>
เป็นยัง ฮะ เกี่ยวเขาแล้วหรอวะ
ก็ขอบคุณโครงการโคจารอาจักรค่ะที่ให้น้องๆได้มีบ้านอยู่ขอบคุณน้องเสือน้องสิงห์ ขอบคุณแฟนคลับสุขุสุคนที่เป็นกำลังใจให้กับครอบครัวน้องอุ้มบุญ ซอยกดแชร์กดไลค์กดติดตามให้ทางช่องฟังอุ้มบุญ
ทางนี้จะเอา
มื้อนี้ก็ได้มาหาชายเลิฟค่ะ
ทางนี้แต่ว่าทางนี้จะต้องเฮ็ดให้ได้ เออ
สวัสดีค่ะ
เจ้าสิจะเฮ็ดบ่ล่ะ